สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามทั่วประเทศไทย แน่เรามาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้เรา ยังคงอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่สามเป็นเรื่องบุคคลสำคัญนะคะ วันนี้เราจะมาเรียน ผลงาน ของแพทย์หญิงเพ็ญนภา ทรัพย์เจริญนะคะ กับ นายวิบูลย์เข็มเฉลิม นะคะว่า มีผลงานด้านอะไรที่ทำให้เรา ต้องศึกษาประวัตินะคะ บุคคลที่มีผลงานเป็นประโยชน์แก่ชุมชนและท้องถิ่นในวันนี้ก็คือแพทย์หญิงเพ็ญนภาทรัพย์เจริญนะคะ แพทย์หญิงเพ็ญนภาทรัพย์เจริญเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม พศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า เป็นคนจังหวัดปราจีนบุรีนะคะ แพทย์หญิงแน่นอนนะคะ เป็นแพทย์แผนปัจจุบันที่ได้นำพืชสมุนไพร มาใช้ร่วมกับการรักษาโรคแผนปัจจุบัน แล้วก็ผลักดันให้ยกฐานะสถาบันการแพทย์แผนไทยขึ้นเป็น กรม นะคะ กรมพัฒนาการแพทย์ แผนไทยและการแพทย์ทางเลือก ส่งผลให้สมุนไพรเป็นที่รู้จักคนทั่วไป ผลงานที่สำคัญ ผลงานแรกเลยนะคะ รวบรวมตำราแผนโบราณแล้วก็นำมาแปล นะคะ แปลเป็นภาษาไทย แปลเป็นภาษาจีน หลายๆภาษาเพื่อที่จะ เผยแพร่ความ รู้และนำไปใช้ในการรักษาโรคได้ถูกต้องนะคะ ต่อไป ผลงานที่สองคือรวบรวมตำรา ประมวล ทฤษฎีแพทย์แผนไทยเล่มหนึ่งเลยนะคะ ต่อไปอีกผลงานหนึ่งค่ะ จัดทำโปรแกรมสุขภาพสำเร็จรูปโดยใช้คอมพิวเตอร์มาวิเคราะห์สุขภาพนะคะ เมื่อก่อนคุณหมอวิเคราะห์เองนะคะ ปัจจุบันนี้เราไปหาหมอ หมอก็ ใช้โปรแกรมสุขภาพในการวิเคราะห์เรื่องสุขภาพของเราได้ ต่อไปค่ะ ส่งเสริมการใช้สมุนไพรในสถานบริการสาธารณสุข อย่างเช่น สถานีอนามัยนะคะ หรือโรงพยาบาลประจำตำบล ณ ปัจจุบันนี้นะคะ ต่อไป รวบรวมท่าบริหารแบบไทยฤาษีดัดตนนะคะ เป็น ท่าที่ คลายความเครียด ยืดหยุ่นกล้ามเนื้อลดอาการปวดเมื่อยนะคะ ช่วยให้เลือดลมไหวไหลเวียนดีนะคะ อย่างในภาพที่เห็นคือท่าขี้เกียจ ชื่อท่านะคะ ท่าขี้เกียจจะช่วยบริหารแขนส่วนบนนะคะ นักเรียนคนไหนอยากจะ บริหารท่าอะไรก็สามารถไปสืบค้นข้อมูลได้เพิ่มเติมนะคะ นี่คือผลงานสำคัญของแพทย์หญิงเพ็ญนภา นะคะ รวบรวมไว้เรียบร้อยแล้ว แพทย์หญิงเพ็ญนภาทรัพย์เจริญ เป็นแบบอย่างในด้านที่มีความมุ่งมั่นในการทำงานให้สำเร็จ เป็นผู้นำสมุนไพรมาใช้ร่วมกับแพทย์แผนปัจจุบันนะคะ ปัจจุบันนี้ ผลงานของท่านล้วนเป็นประโยชน์ต่อวงการแพทย์ทั้งสิ้น จากการทำงานที่สร้างประโยชน์แก่ผู้คนเป็นจำนวนมาก ทำให้ท่านได้รับเลือกเป็นแพทย์ชนบทดีเด่น ในประจำปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า นะคะ แพทย์ดีเด่นในโรงพยาบาลประจำอำเภอนะคะ แล้วก็แพทย์สตรีที่มีผลงานดีเด่นทางด้านสังคมชนบทประจำปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ด้วยนะคะ ปรบมือเลยค่ะ นี่ ต่อไปเราจะเรียนบุคคลสำคัญต่อไปค่ะ คนต่อไปคือ นายวิบูลย์เข็มเฉลิมนะคะ เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า นะคะ เป็นคนอำเภอพนมสารคาม อยู่จังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ ได้รับเลือกเป็นผู้ใหญ่บ้านนะคะ ในช่วงช่วงแรกได้ประกอบอาชีพทำการเกษตรแบบธุรกิจ แล้วก็ประสบผลสำเร็จเป็นอย่างมาก แต่เนื่องจากการเกษตรแบบธุรกิจเป็นระบบที่ใช้เงินเป็นหลักในการลงทุน ก็ทำให้การทำธุรกิจในระยะต่อมาประสบปัญหาขาดทุน มีหนี้สินมากมาย จึงต้องขายที่ดินเพื่อใช้หนี้สินนะคะ แล้วก็คงเหลือที่ดินจำนวนเล็กน้อยที่ใช้ทำมาหากินเพื่อเลี้ยงชีพเท่านั้น จากปัญหาที่เกิดขึ้น ทำให้ นายวิบูลย์เข็มเฉลิมเปลี่ยนวิธีคิดในการทำการเกษตรใหม่ทั้งหมดนะคะ เปลี่ยนอย่างไร โดยเปลี่ยนจากการทำเกษตรแบบธุรกิจมาเป็น ผลิตเพื่อขายในตลาดนะคะ มาเป็นการ ผลิตเพื่อเลี้ยงชีพในในครอบครัว โดยจะขายก็ต่อเมื่อเหลือจากการบริโภคภายในครอบครัวแล้ว แล้วก็ได้เริ่มทดลองทำการเกษตรแบบใหม่ โดยการปลูกพืชหลายชนิดตามธรรมชาติ เราได้ศึกษาค้นคว้าทดลองอยู่เป็นเวลานาน ก็เลยประสบผลสำเร็จต่อมาได้กลายเป็นต้นแบบความคิดของการทำวนเกษตร ซึ่งเป็น เกษตร ซึ่งเป็นการจัดการพื้นที่ให้เหมาะสมตามสภาพของพื้นที่นะคะ โดยไม่ต้องพึ่งแรงงานผู้อื่นแล้วก็ตลาดเลย วนเกษตรนะคะ มีลักษณะดังต่อไปนี้ เป็นเกษตรที่เน้นการพึ่งพาตนเอง มีองค์ประกอบนะคะ หนึ่งก็คือสวนวนเกษตร ในสวนนี้มีพืชหลายประเภทนะคะ แล้วก็เปิดให้นักเรียนเข้าไปศึกษาเรียนรู้ได้นะคะ ลานค้าริมทางชุมชน เป็นสถานส่งเสริมการเรียนรู้รายย่อยเช่นการค้าขายนะคะ แล้วก็สามมีการเอ่อเปิดเป็นค่ายเยาวชนโดยใช้สวนเกษตร สวนวนเกษตรเป็นสื่อในการเรียนรู้นะคะ นอกจากนั้นยังเป็นแบบอย่างในการดำเนินชีวิต กระบวนการเรียนรู้เพื่อการพึ่งพาตนเองตามแนวปรัชญา เกษตรเศรษฐกิจพอเพียง นะคะ นักเรียนคะบุคคลที่ทำประโยชน์ให้แก่ท้องถิ่นโดยไม่หวังผลตอบแทน เป็นบุคคลสำคัญที่ ควรได้รับการยกย่องชื่นชมและเป็นแบบอย่างที่ดีที่ ควรนำมาปฏิบัติตามนะคะ สำหรับ แพทย์หญิงเพ็ญนภา แล้วก็นายวิบูลย์เข็มเฉลิมก็จบลงไปแล้วนี่คือ ใบความรู้ที่นักเรียนจะต้องจดลงไปในสมุดนะคะ นายประยงเป็นแบบอย่างด้านการใฝ่รู้และรู้จักพึ่งพาตนเองเป็นผู้นำในการพัฒนาเศรษฐกิจของชุมชน แพทย์หญิงเพ็ญนภาทรัพย์เจริญเป็นแบบอย่างในด้านที่มีความมุ่งมั่นในการทำงานให้สำเร็จ เป็นผู้นำสมุนไพรมาใช้ร่วมกับแพทย์แผนปัจจุบัน นายวิบูลย์ก็เป็นแบบอย่างในด้าน การดำเนินชีวิต กระบวนการเรียนรู้เพื่อการพึ่งพาตนเองตามแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ เมื่อนักเรียนจด เสร็จเรียบร้อยแล้ว นักเรียนก็ทำใบงานด้วยกัน ให้นักเรียนบันทึกบุคคลที่มีผลงานเป็นประโยชน์แก่ชุมชนและท้องถิ่นของนักเรียน ขอย้ำนะคะว่าเป็นของนักเรียน ฉะนั้นบุคคลที่จะเขียนลงไปในนี้ คือบุคคลที่อยู่ในท้องถิ่นของนักเรียน อาจจะเป็นกำนันหรือเป็นบุคคลที่สร้างชื่อเสียงให้กับชุมชนของเรานะคะ บุคคลที่นักเรียนจะเขียนนี้ชื่ออะไรเขียนลงไป ประวัติบุคคลนี้เป็นอย่างไรนะคะ ผลงานที่เป็นประโยชน์ต่อชุมชน แล้วก็นักเรียนได้ข้อคิดจากบุคคลสำคัญนี้อย่างไร นี่คือการบันทึกบุคคลที่มีผลงานนะคะ เมื่อเสร็จแล้วนักเรียนยังไม่เข้าไม่ค่อยเข้าใจตรงไหน นักเรียนสามารถกลับไปทบทวนได้นะคะสำหรับหน่วยการเรียนรู้ที่สามบุคคลสำคัญในท้องถิ่นก็จบไปแล้วนะคะ แล้วเราจะพบกันในหน่วยการเรียนรู้ที่สี่จะว่าด้วยเรื่องอะไร ขอให้นักเรียนติดตามกันต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ